สวัสดีครับพบกับช่องอามอนุชิต x3 ครับ นี้เราอยู่ อีอ้อนะครับ นี่ครับบึงอีอ้อครับ รกมากเลยครับ เมื่อกี้ก็ปลากัดไปทีนะครับ กัดไปโดนครับ นี่ครับบึง ลูกใหญ่ครับ ครับปลาขึ้นครับ ครับคันที่ใช้ก็เป็นนี่ครับ ไบสัน เอช สาม ครับ เวทเอ้ย ไบสัน เอช สาม ครับหกฟุตหกครับ เวทสิบยี่สิบครับ นี่ครับคันสปินเลยครับนี่ คันสปินครับบอกเบอร์สองพันครับ ไบสัน เอช สาม หกฟุตหก เวทสิบยี่สิบครับ นี่ครับคันเป็นงี้ครับนี่ นี่ครับแบงค์ยังสวยแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับแบงค์ยังสวยแล้วครับ อันนี้ไกด์แปดตัวนะครับคันสปินนะครับไกด์แปดตัว ครับปลายอยู่นี่ครับปลาย ไกด์แปดตัวครับ นี่ครับ ไกด์แปดตัว ก็ใครสนใจครับก็ซื้อได้นะครับ Lazada ครับหรือไม่รับ ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปครับ นี่ครับลมแรงครับ ตีไม่ได้ครับลมแรง อันนี้เป็นอีอ้อครับ ยาวไปถึงนู้นแล้วครับ ถึงค้านอยู่นะครับ แต่ที่ตีนี่ครับมีตัวครับ มีตัวโดนแน่นอนครับ เดี๋ยวสิครับ นี่ครับ ป่ารกครับกิ่งไม้เต็มนะครับ